อันนี้จะเป็นคลิปคำเตือนสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้เตาแบบนี้นะครับ แล้วใช้ครั้งแรกเนี่ยไม่แกะพลาสติกออกจากฝานะครับ อันนี้ผมทำคลิปให้ดูเลยครับ ชัดๆเลย เพราะคราวที่แล้ว ผมก็ลองทำแบบนี้แหละ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ คราวนี้ก็เลยได้โอกาสทำเตามาใหม่ แล้วก็ เผาให้ดูเลยว่าทำไม บางครั้งการใช้ครั้งแรกนะคนมันไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เนี่ยการใช้ครั้งแรก มันจะมีซีลยางอยู่ ในฝานะครับ ถ้าเราไม่แกะออกพอเราเผาไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ยางมันจะละลายออกมานะครับ พอละลายออกมาก็นี่แหละครับ เป็นภาระ ก็คือแทนที่เตาเราปกติมันเป็นเตาที่ ปล่อยมลพิษน้อยนะครับ พอมันมีไอ้ตัวพลาสติกไหม้ออกมาเนี่ยครับ มันเป็นควันพิษนะครับก็ไม่ดีนะครับ มือใหม่ส่วนใหญ่จะ พลาดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ก็มันไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรร้ายแรงครับ แต่ว่าถ้าเรา ไม่ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกมันก็จะดีกว่า ค่อนข้างจะเป็นมลพิษนะครับควันดำปื้อเลยนะครับ ก็ดูไว้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้คือตั้งใจนะครับไม่ใช่ว่า เกิดขึ้นแล้ว มาถ่ายคลิปนะครับอันนี้ตั้งใจ